บ สวัสดีครับ ไลฟ์ครั้งแรกผ่านมือถือ อ้าว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเนาะ พอเราตั้งค่าไลฟ์สดแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ ให้เปลี่ยนไปทางบ้าน เกิดอะไรขึ้น ครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ไลฟ์สดผ่านมือถือ งง เขาบอกให้ผมหมุนอุปกรณ์กลับ หมุนยังไงเนาะ เดี๋ยวนะ อ้าว เขาให้หมุนอย่างนี้เหรอ ขอโทษนะครับ โอ้ย ยุ่งยาก ไม่ใช่ยุ่งยากหรอก ไลฟ์สดครั้งแรก อ้าว ทำไมเขาให้ผมปรับนี่นะ เริ่มงงละ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง สวัสดีนะครับ วันนี้ผมไลฟ์สดผ่านมือถือเป็นครั้งแรก ก็เลยยังงงอยู่ ปกติไลฟ์สดผ่านคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ รอสักพักหนึ่ง มือใหม่นะครับ มือใหม่มาทำ YouTube งง งงอย่างแรง งงอย่างแรง How to do How to do อะไรนะ ข้างล่างขึ้นเลยนะ ขอต้อนรับสู่อะไรนี่ แชทสด อย่าลืมรักษาความเป็นส่วนตัวของคุณและปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ชุมชน อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจละ ตาไม่ค่อยดีครับ ตาไม่ค่อยดี ใครที่เข้ามาสวัสดีครับจอยคุณจอยโมบายขอบคุณครับ วันนี้ผมไลฟ์สดมาเนี่ยก็คือครั้งแรกนะครับผ่านมือถือ ผมก็ปกติผมจะผ่านคอม ขอบคุณมากเลยครับคุณจอย คือวันนี้อยากจะมาขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับที่กดติดตามจนผมสามารถที่จะไลฟ์สดผ่านมือถือได้ คุณจอยอยู่จังหวัดอะไรครับ กำลังดูอยู่ตอนเนี้ยอยู่จังหวัดอะไร คุยกันแบบสนุกเฮฮาครับด้วยสไตล์ผม ผมคือช่องพ่อบ้านทำเงินนะครับ ฝาก คอมเมนต์มาหน่อยนึงครับว่า ใครที่ผ่านมานี่อยู่จังหวัดอะไรปทุมธานีขอบคุณครับขอบคุณครับคุณจอย ปทุมธานีผมอยู่ชลบุรีนะครับ ผมอยู่ชลบุรี แล้วก็ผมเพิ่งก็จะมา YouTube แบบเป็นทางการ ไม่กี่เดือนหรอกครับ สนุกดีครับไม่ได้ซีเรียสขอบคุณมากเลยครับ มากเลยครับคุณจอยสุดยอดเยี่ยม อันนี้คือหนึ่งกำลังใจนะครับเวลาทำไม่ว่าจะเป็น ระบบออนไลน์การสร้างแพลตฟอร์มอะไรก็ตามเนี่ยคนที่เข้ามาดูครับแล้วก็มาร่วมกันแล้วก็มาช่วยกันครับ คุณจอยอยู่ปทุมธานีแต่ก่อนผมทำงานอยู่ที่อยุธยานะครับ อยู่แถว นิคมนวนคร น่า10 ปีที่แล้ว10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมทำงานอยู่นิเด็กครับ ปทุมธานีนิเด็กปทุมธานีน่าจะแถวบางกะดี สมัยก่อนเขาจะรักผมดีครับ บริษัทนิเด็ก เขาจะรู้จักว่า นี่คือใครนะครับ ขอบคุณนะครับคุณจอยคุณจอยโมบายครั้งแรกเลยขอบคุณเลยครับ ผมเพิ่งเปิดไลฟ์เมื่อกี้ผมก็ลองดูไอ้ mobile live ยังไงบ้างปกติผมจะไลฟ์ผ่าน อะไรนะครับผ่านระบบคอมพิวเตอร์ครั้งแรกเลยนะครับเพราะว่าคือด้วยกฎเกณฑ์ของ YouTube เองเนี่ย เขาจะให้ไลฟ์ผ่านระบบมือถือคือต้องมี50คนขึ้นไปแค่นี้เต้นแล้วผมก็โอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยนะครับคุณจอยโมบาย ตอนนี้ มีเพื่อนๆนะครับเข้ามารับชมอยู่นี่1 2 3 4 4คนแล้วครับ ตื่นเต้นมากเลยครั้งแรกเลย นี่คือผมไลฟ์แบบ ไม่ได้เป็นทางการ แต่ว่าผมอยากจะไลฟ์มาขอบคุณแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง ขอบครับขอบคุณครับคุณจอยขอบคุณครับขอบคุณครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรอติดตามผมก็ได้ครับเพราะว่าผมจะมีคลิปดีๆแล้วก็เปิดช่องทาง คนที่อยากจะหารายได้นะครับ ผมมีเยอะมากเลยนะครับแต่ช่วงนี้คือผมกำลังเรียบเรียงข้อมูลอยู่ ขอบคุณมากเลยนะครับคุณขอบคุณครับ ใครที่ผ่านมา จอยเนี่ย อยากให้มาทักทายกันนิดนึงครับ พอได้ยินเสียงไหมครับ พอได้ยินเสียงไหมครับ ผม ใช้โทรศัพท์ผมนี่ ถ้าใครผ่านมานะครับ เอาให้กันนะครับ ผมใช้โทรศัพท์ไลฟ์อยู่ตอนนี้คือโทรศัพท์ ยี่ห้ออะไรรุ่นไหน แต่ผมใบ้ให้ 7-8 ปีที่แล้วครับ แล้วผมชอบมาก รุ่นนี้ จะพูดได้คำเดียวคือมันเป็นรุ่นอมตะ เรื่องจริงเรื่องจริงครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ผ่านมานะครับ อยากจะให้ทุกคนกดแชร์กดไลค์หรือกดติดตามนิดนึงนะครับ วันนี้ผมถือโอกาสว่าเอ้ยผมเพิ่งผ่าน ตื่นเต้นนะครับ50คนแล้วก็เราสามารถที่จะไลฟ์ผ่านมือถือได้ ครั้งแรกในชีวิตเลย เพราะทำไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook หรือ TikTok เนี่ย โอ้ อันนั้นก็หนักสาหัสอยู่แล้ว YouTube โคตรหนักกว่าอีก หนักกว่าอีกนะครับ คลื่นอาจจะไม่ดี สะดุดไหมครับ มีเพื่อนๆใครสะดุดไหมครับ รู้สึกว่าคลื่นมันแปลกๆ โยก โยกโยกโอเคโอเคเริ่มมาแล้ว สัญญาณไม่ค่อยดีครับ ต้องเดินหาเอา ต้องเดินไปใกล้ ครั้งแรกครับครั้งแรกในการ ไลฟ์ผ่านระบบมือถือหรือโมบาย ขอบคุณมากเลยนะจอยโมบาย ใครที่ผ่านมาช่องนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วคือผมก็คือเขาเรียกว่าคือ พ่อบ้านทำเงินเราในช่วงที่เรียกคือ วัยเกษียณ แต่อยากจะมาแบ่งปัน ใครที่ยังไม่เกษียณ เราจะต้องวางแผนชีวิตยังไงหรือเกษียณไปแล้วทำยังไง เล่าจากประสบการณ์จริงนะครับ จริงๆผมทำสะดุดอีกแล้ว ฮัลโหลฮัลโหล เครื่องก็ร้อนนิดนึง ร้อนนิดนึงเครื่องผมร้อนนิดนึง โอเคน่าจะเริ่มมาสู่ภาวะปกติโอเคโอเค ทีนี้คือขอต่ออีกนะครับว่า จริงวันนี้ผมเปิดไลฟ์ครั้งแรกเนี่ย น่าจะ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วมั้งครับ แต่ว่าผมไลฟ์ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผมจะมีซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าคือเป็น OBS OBS ก็คือเราสามารถแบบไลฟ์ผ่านได้เลยครับ โดยไม่ต้องรอให้ผู้ติดตามกี่คนอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้คือระบบของ Facebook เองเนี่ยคือถ้าเราจะไลฟ์ผ่านมือถือเนี่ย อย่างน้อยๆคุณต้องมีผู้ติดตาม 50 คน อันนี้วันนี้ครั้งแรกนะครับ ผมมีผู้ติดตามเกิน 50 คนนิดนึง ก็เลยอยากจะมาไลฟ์ขอบคุณนะครับ ทุกๆคนเลยนะครับ สะดุดอีกแล้ว สงสัยเราต้องยกอะไรไปเนี่ย ยกอะไรไปบ้างเนี่ย งง เกิดอะไรขึ้นเนาะ เป็นที่โทรศัพท์หรือเป็นที่อะไรเนาะ ใครๆที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆ ใครที่ผ่านมา เดี๋ยวนะครับ สัญญาณมันกระตุกกระตัก ผมพยายามโยกอยู่ ผมว่าไม่น่าจะใช่ Wi-Fi หรอก น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผม น่าจะเป็นที่โทรศัพท์ผมแล้วล่ะ ใครที่ผ่านมาผมมีโจทย์ สนุกสนุกเฮฮาแบบไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ผมกำลังไลฟ์อยู่เนี่ย ผมใช้โทรศัพท์รุ่นไหน ยี่ห้ออะไร แต่ผมใบ้ให้นะ 7-8 ปีที่แล้วครับรุ่นนี้ แล้วผมก็ใช้มาอยู่แบบต่อเนื่องนะครับ วันนี้ แปลกมากเลย ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ผ่านมา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้วันแรกไม่มีสาระอะไรเลย อยากจะมาแวะมาขอบคุณ ใครที่คลิปสั้นคลิปยาวอะไรพวกนี้นะครับ ในช่องทางของ YouTube ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวผมดูก่อนนิดนึง ระบบขึ้นอะไร อ๋อ โอเค เครื่องจะรวนๆนิดนึง เครื่องผมจะรวนๆนิดนึง ค้าง ค้างอีกแล้ว เดี๋ยวขอโยกนิดนึง สงสัยเราพูดเร็วไปหรือเปล่า ชีวิตของยูทูบเบอร์นะครับ ครีเอเตอร์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีปัญหาเยอะแยะเลย แต่เราก็ต้องปรับสภาพนะครับ เมื่อกี้ค้างเรื่องอะไร จริงๆ ผมอะไม่ว่าจะเป็นอยู่ที่แถวนิคมรจนะเนาะ นิคมรจนะผมทำมาเกือบ10 ปีวังน้อยก็ทำ แล้วก็ย้ายมาบุรี แล้วตอนนี้ผมก็ เกษียณการทำงานไม่ใช่แบบ เกษียณ55นะครับผมเกษียณ อยากจะมีเวลาให้กับครอบครัวบ้างแล้วก็มีพักส่วนตัวอย่างเงี้ย วันนี้ผมก็เลยอยากจะ สะดุดอีกแล้ว ขอบคุณนะครับ โอ้ยเป็นที่โทรศัพท์ไม่เป็นไรนี่มันสะดุดมากเลย เครื่องก็ร้อนใช้ได้อยู่ เครื่องร้อนใช้ได้อยู่ ร้อนมาก เดี๋ยวเราต้องหยุดการเคลื่อนไหวนิดนึง รู้ละ ขอต่ออีกนิดนึงนะครับ วันนี้เจตนารมณ์ผมเนี่ยคือการ ไลฟ์สดเนี่ยผมไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ ผมก็อยากจะมาขอบคุณแบบเซอร์ไพรส์นิดนึง ขอบคุณ ผู้ติดตามทุกคนเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์อะไรพวกนี้ก็จะมีบ้าง แต่ ค้างอีกละ ใครที่กำลังจะมองหาช่องทางการทำเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ YouTube TikTok อะไรอีก Facebook Twitch X มันมีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไป เรียนรู้หรือไปศึกษาทำมันยังไงมากกว่า วันนี้ผมก็เลยอยากจะ ค้างอย่างนี้ละ ขอบคุณนะครับ 1,500 คนดู โอ้สุดยอด สุดยอดมากเลย 1,500 คนดูฝากกดติดตามช่องผมไว้นะครับ ผมก็จะ มาเล่า ชีวิตจริงที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างใครอยากจะสร้างรายได้ หรือว่าช่องทางการสร้างรายได้มันมีอะไรบ้าง ผมก็จะรวบรวมจากประสบการณ์ชีวิตผมเองนะครับล่าสุดผมก็ลงคลิปเรื่องอะไรครับของ Gen Z ล่าสุดนะครับผมลงคลิปเกณฑ์แซดกับ3รายได้นะครับ ที่ เป็นช่องทางการทำเงินทำได้จริงนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เร็วๆนี้ผมก็จะมาคุยเรื่อง อาชีพที่คน ไม่ค่อยนิยมเลย ผมไว้ก่อนนะ อาชีพคนไม่ค่อยนิยม แต่สร้างเงิน สั่งลูกเรียนได้ จบถึงเมืองนอกได้เลย ผมไปสืบเสาะเราไปนั่งคุยทั้งหมดแล้ว เรื่องจริงนะ ทุกเรื่องที่ผมเอามาเล่าเนี่ย มันไม่ใช่ผมมานั่งมโนนะ แต่ผมจะบอกให้ว่าคือ ทุกอาชีพ ถ้าเราทำจริงนะครับลงมือ รักแล้วก็ชอบ มันทำได้หมดนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับใครที่ผ่านมาฝากกดไลค์กดแชร์ไลค์ผมนิดนึงนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเป็นการเปิดค่าการมองเห็น ผมครั้งแรกครับผ่านระบบมือถือ เครื่องผมมันรุ่นเก่าดึกดำบรี ผมก็เขาเรียกว่าคือชีวิตมาผ่าน เขาเรียกคือ ผ่านครึ่งทางอ่ะ ผ่านครึ่งทาง ฮัลโหลฮัลโหลมันสะดุด เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันสะดุด สะดุดมากเลย โอโยกมากไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมไม่ได้ไปจะต้องมีคนเข้ามาดูเยอะแยะมากมายนะแต่วันนี้คือผมคืออยากพูดถึงเจตนารมณ์แล้วก็มาขอบคุณ ทุกๆคนเลยนะครับ ที่มาส่งกำลังใจให้ผมจนผมสามารถที่จะไลฟ์ผ่านมือถือได้ ปกติผมชอบไลฟ์นะครับ ผมไม่ชอบทำคลิปสักเท่าไหร่ ไลฟ์นี่มันจะได้ feel ถึงความสดใหม่ แล้วก็เล่าเรื่องจริงนะครับไม่ได้มโน สะดุดอีกแล้ว ขอโทษนะครับสะดุดมากสะดุดบ่อยมากเลยไม่รู้เกิดอะไรขึ้น สะดุดอีกแล้ว ผมว่าหลายๆคนได้สะดุดนะครับทีนี้ก็คือ ผมมองอย่างหนึ่งคือ ไม่ต้องรอวัยเกษียณนะครับ ใครที่กำลังทำงาน แล้ว คุณไม่ต้องรอให้เราเกษียณเราค่อยมาสร้างรายได้ มันก็มีหลากหลายช่องทางมากเลยนะครับ ผมเคยทำงานเกือบ 20-30 ปีเนี่ยผมคือ ถ้าเรา คิดนะครับ ทำงานมีเงินเก็บมีเงินออม มองไปข้างหน้า เราก็ไม่เหนื่อยครับ เราไม่เหนื่อยแน่นอน แต่มีเรื่องเล่านิดนึงนะครับ อ้าวขึ้นแบตเตอรี่อีกแล้ว ผมเพิ่งเปิดไป รุ่นเก่าอย่างนี้ครับ แต่ผมมีเรื่องเล่าให้ฟังครับ คือหลายๆคนคือทำงานใช่ไหมครับ ฝากไว้นะครับทำงานแล้วก็เน้นสนุกไปวันๆ มีเพื่อนที่รู้ใจใช่ไหมครับ วันๆไม่ต้องคิดอะไรมากคือเน้นสนุกเฮฮาปาร์ตี้หนึ่งครอบครัว ถ้าคนมีครอบครัวแล้วโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าคนไม่มีครอบครัวนี่ต้องมานั่งคิดนะครับ คุณอายุวัยเกษียณเนี่ยคุณจะไปอยู่กับใคร คุณจะไปสร้างชีวิตตัวเองยังไง อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนนะครับ ทำงานเหมือนผม ผมก็ไม่เติบโตมาจากลูกคนลงคนรวยแล้ว ผมก็ปากกัดตีนถีบพ่อแม่ก็ทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย ผมก็เลยมองว่าคือ ขณะที่ทำงานอยู่ ไม่ใช่วัยเกษียณ เก็บออมไว้อยากได้อะไรซื้ออะไรทำมีเงินเก็บบางส่วนนะครับ สำคัญ คุณอย่ามาคิดว่า เดี๋ยวรออีกปีหน้า เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ไม่ครับ คุณทยอยเก็บครับ ถ้าเราแบบคำนวณแบบง่ายๆนะคิดง่ายๆคือ สมมุตินะครับ เราเก็บเดือนสักเดือนละ500ปีเท่าไหร่ครับ10 2 5 60ก็คือ 6,000 คุณทำงานผ่านไปอีก10ปีก็คือ 60,000 20ปีก็120,000อันนี้คือเป็นเงินเก็บนะครับ ทุกคนมองว่ามันน้อย น้อยนะครับ ถ้าคุณได้ออกมาตรงนั้นวัยเกษียณเนี่ยคุณจะรู้เลยว่า ถ้ารู้อย่างเงี้ย ฉันเก็บดีกว่า นี่คือ ผมอยากจะมาเล่าเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมผ่านมาแล้ว อะไรที่มันดีมีประโยชน์ ก็เลยอยากจะมาแชร์มาแบ่งปันให้ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้แบบ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่อยากจะมาเล่า แรงบันดาลใจเอ่ยนะครับ ช่องทางการทำเงินทำไงได้นะครับ ทุกวันนี้นะครับ ผมก็อยู่บ้านเหมือนพ่อบ้าน ถ้าใครเห็นช่องผมคือพ่อบ้านทำเงินใช่ไหมครับ หลักๆคือหน้าที่ผมคือเป็นพ่อบ้านนะครับ เช้ายันเย็น มีผมก็ทำคลิปลงบ้างอย่างเงี้ย แต่ ฟังไว้นะครับ ผมมีอาชีพที่ผมทำมาควบคู่กับช่วงที่ผมทำงาน10 กว่าปีที่แล้ว ถ้าใครเข้าไปดูผมนะครับ คือผมทำงานอะไรครับ งานสกรีนเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็มีสติกเกอร์ แรกๆเราก็มองมันเหมือนอาชีพเสริมนะครับ แต่พอเรา หลุดพ้นตรงนั้นมาแล้วไปอยู่วัยเกษียณนะครับ มันไม่ใช่อาชีพเสริมนะครับ มันคือ อาชีพหลักเรา เพราะฉะนั้นอยากจะบอกทุกๆคนเลยนะครับใครยังไม่เกษียณเราต้องมองหาอะไรช่องทางการสร้างรายได้เพิ่มนะครับ ก็แล้วคือเป็นรายได้ทางเลือกเอาง่ายๆรายได้ทางเลือก ขึ้นอยู่ว่าเราถนัดอะไรชอบอะไร ลองทำดูลองค้นหาดู แล้วเราก็จะเจอตัวตนที่แท้จริงของเรานะครับ วันนี้ก็เลยอยากเหมือนกับมาแบบ มาเกริ่นนำนิดนึงครับ ช่องผมเป็นช่องที่แบบเหมือนกับสร้างแรง บันดาลใจ ให้สำหรับวัยเกษียณกำลังเกษียณ หรือว่าใครอยากจะสร้างรายได้อะไรพวกนี้ ผมก็จะเอามาเล่ามาแชร์มาแบ่งปันให้ทุกคนเลยครับว่า จะมีรายได้หรือว่าคุณอยากจะมาสร้างอาชีพ คุณจะต้องทำยังไง เล่าจากประสบการณ์จริงนะครับไม่มีมโนนะครับ ไม่เคยมีมโนเลย บางวันหรือบางอาทิตย์วันได้แต่บางทีผมก็มานั่งทบทวนว่า ถ้าลงไปเยอะๆแล้วไม่มีคนดูไม่รู้จะลงไปทำไม มันก็ไม่มีประโยชน์เนี่ยเพราะฉะนั้นคือฝากกดติดตามเอาไว้นะครับ ช่องนี้ อนาคตนะครับ คุณจะต้องเข้ามาดูแน่นอน ยิ่งถ้าเป็นคนวัยกำลังจะเกษียณ วัยเรียน หรือเกษียณไปแล้วครับ อาจจะต้องแบบเหมือนกับเขาเรียกกด playback มาดูครับ เพราะอะไรผมเล่าจากประสบการณ์จริงเรื่องจริงในชีวิตผม ชั่วโมงนี้ผมเพิ่งมาเปิดใหม่ใช่ไหมครับคนดูอาจจะไม่เยอะครับหลักสิบหลักร้อยบ้างเงี้ย บางคลิปก็ไม่ต้องคุยหลักสิบหรอก แค่ อะไรนะ ลงคลิปสั้นไปเงี้ย บางทีก็มีคนมาดู10 20อย่างเงี้ย แต่ผมมองนะผมไม่ได้มองว่าคือต้องมาดูเยอะนะ ผมเน้นเรื่องอะไรครับ มันทำให้สร้างคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์กับสังคมมากกว่า เรามาเล่าของประสบการณ์ที่ผ่านมา อะไร ที่จะถ่ายทอดได้บ้างนะครับบางเรื่องผมก็จะมาคุยเรื่องช่องทางการสร้างรายได้บางเรื่องผมก็จะมาคุยว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมผ่านมาเรื่องอะไรบ้าง ผมก็จะมาเล่าสู่กันฟัง เร็วๆนี้นะครับผมก็จะทำ ก็คือเป็น special content นะครับ ใครทำงาน แล้วประสบปัญหา ชีวิตการทำงานจากชีวิตลูกน้องไปเป็นหัวหน้า จากหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ย คุณจะใช้ชีวิตยังไง แล้ว เราอ่ะจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอันนี้เล่าจากประสบการณ์จริงเลย เพราะว่าอะไรผมผ่านเพราะว่า ใครที่ดูตอนนี้ หรือใครมาดูย้อนหลังนะผมมองว่า เราก็ชีวิตเป็นลูกจ้างเนาะ เจ้านายสั่งเจ้าของบริษัทสั่งเราก็ต้องทำ อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะครับเพราะอะไร รายได้เขาไม่ได้เกิดจากเรานะแต่อย่าลืมนะครับ ถ้านายจ้างหรือหัวหน้าไม่มีเรา เขาจะมีรายได้ไหม อันนี้น่าคิด อันนี้ผมแค่เกริ่นให้ฟังนะครับว่า ไม่ใช่แบบให้ไปแออย่างงู้นี้ไม่นะครับคือผมว่าคือ เราครึ่งทาง เขาอยู่ได้เราอยู่ได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีเทคนิคนะครับเทคนิคการอยู่ร่วมแบบสังคมแบบง่ายๆไม่ยุ่งยากเลย ใครที่อยากจะรู้เรื่องเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลัง เรียบเรียงข้อมูลอยู่นะครับ เล่าจากประสบการณ์จริงน่าจะประมาณเกือบ น่าจะ10-20 เรื่องมั้งครับที่ผมจะมาเล่าสู่ฟัง อ้าวสะดุดอีกแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลมีใครผ่านมาบ้างครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวนะ ไลฟ์ครั้งแรก ไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ครั้งแรกนะครับปกติผมจะไลฟ์ผ่านมือถือเอ้ย ไลฟ์ผ่านไอ้คอมพิวเตอร์โทษทีครับ แต่ว่าเครื่องผมระบบ โบราณเครื่องผมนะ คลิปหน้านะครับฮัลโหลอ้าวนิ่งเลย สะดุดละ ขออนุญาตนะครับ คือวันนี้ผม ไม่ได้มีเจตนาอยากจะมาไลฟ์แล้วมาเล่าเรื่องอะไร ใครที่มาไม่ทันนะครับวันนี้คือผมมาไลฟ์คืออยากจะมาขอบคุณคนนะครับที่ ติดตามผมได้ มีผู้ติดตาม50คนจน ผมมาไลฟ์ผ่าน โทรศัพท์มือถือได้ อันนี้ครั้งแรกเลยนะครับ ครั้งแรกเลย เพราะฉะนั้นคืออยากฝากทุกๆคนเลยนะครับ ฮัลโหล เดี๋ยวนะ โอ้เครื่องร้อนมากเลย ฮัลโหลฮัลโหล เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะมาฝากข้อคิดให้ทุกคนเลยนะครับ นิ่งมาก โทรศัพท์ผมน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะ ข้อคิดผมคืออะไรครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น แบบง่ายๆเลย ช้าหรือเร็ว ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ประเด็น ขอให้เรามีความพยายาม เพราะว่าเครื่องผมน่าจะมีปัญหาแล้วล่ะนี่ สะดุดสะดุดสะดุดโอ้ยขอโทษเลยนะครับขอโทษเพื่อนๆทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับปรุงข้อมูลนิดนึงผมอาจจะไปนั่งไลฟ์ตรง ระบบคอมพิวเตอร์นะครับรับรองไม่สะดุดแล้วผมจะ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ฟังเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาเขาเรียกคือไม่ได้ เดี๋ยวผิดกฎเขาอีก ผิดกฎเขาอีก YouTube เขาจะมีกฎของเขาอยู่ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับเพราะว่าเครื่องผมแบตจะหมดแล้วครั้งแรกในการ ไลฟ์ผ่าน มือถือในแพลตฟอร์มของ YouTube วันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นกดไลค์ หรือแวะผ่านมาขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้านะครับ วันนี้ขอบคุณเลยนะครับพ่อบ้านทำเงิน ลุยขอบคุณครับ